ยินดีต้อนรับคณะกรรมการรายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวจิราภรณ์ ศรีโสดา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ ดำรงตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต ภาระงานตามที่กคศ.กำหนดชั่วโมงสอนตามตารางสอน ประกอบด้วยรายวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการงานอาชีพกิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมสวดมนต์และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ งานส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ งานคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นรวมแล้วภาระงานอยู่ที่ 44 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เอกสารข้อตกลงพัฒนางาน PA ปีงบประมาณ 2567 และรายงานผลตามข้อตกลง PA สามารถสแกน QR Code เพื่อรับชมได้ค่ะ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร จัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตร
อันนี้เป็นการต่อแบบไหนคะ
เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้
ข้อดีของฐานเป็นยังไงคะ ไหนลองทำให้ครูดูหน่อย ถ้าหลอดหนึ่งเสียหลอดหนึ่งก็ยังใช้งานได้อยู่แบบนี้นิยมไปต่อที่ไหนคะ
ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ
เก่งมาก
เรียนรู้การทำงานร่วมกัน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองมีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด และสามารถสร้างนวัตกรรมได้วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนนำผลการวัดและประเมินผลการเรียนรู้มาใช้แก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ จัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรมคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้าน บันทึกข้อมูล ประเมิน EQ SDQ และคัดกรองนักเรียน รายงานข้อมูลพื้นฐาน นักเรียนยากจนที่ต้องได้รับการช่วยเหลือในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสพป.ปราจีนบุรีเขต 2 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ เช่น กิจกรรมโรงเรียนสีขาว คุมสอบ RT แอดมินดูแลระบบประเมินวิทยาฐานะดิจิทัล DPA และระบบนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สพป ปราจีนบุรี เขต 2 กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนและกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดที่มีส่วนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เข้าร่วมเป็นกรรมการผู้ตัดสินกิจกรรมการตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ ศึกษาดูงานเพื่อเตรียมตัวเข้ารับการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา กิจกรรมอบรมแนวทางเตรียมความพร้อมสำหรับPISA เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาและนำจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนและการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เชิงบวกของผู้เรียน เรื่องร่างกายของเรา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยใช้บทเรียนสำเร็จรูป สภาพปัญหาผู้เรียนขาดโอกาสที่จะได้รับการฝึกฝนการนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้แก้ปัญหา เช่น การเข้าถึงสื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ความพร้อมของผู้ปกครอง ระยะเวลาในการเรียนรู้ที่จำกัด ทำให้ผู้เรียนขาดโอกาสในการฝึกฝนการนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาใช้แก้ปัญหาที่จะเชื่อมโยงและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้ทางบวกลดลง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลศึกษาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแกนกลาง และหลักสูตรผู้เรียนต้องรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องร่างกายของเรา กำหนดเนื้อหาการสอนในบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องร่างกายของเรา ตัวอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในเรื่องร่างกายของเรา กิจกรรมสืบค้นข้อมูลเรื่องร่างกายของเราจากอินเทอร์เน็ต จัดทำเป็นรายงาน กิจกรรมการทดสอบการหาแป้งในอาหาร กิจกรรมวิเคราะห์สารอาหารจากเมนูอาหาร ผลลัพธ์ที่ได้ เชิงปริมาณ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต 70% มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สูงขึ้น หลังจากเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูปเรื่องร่างกายของเรา ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต เกิดพฤติกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เชิงบวกสูงขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอุดมบรรพต มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สูงขึ้น และเกิดพฤติกรรมการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์เชิงบวกจากการเรียนด้วยบทเรียนสำเร็จรูป เรื่องร่างกายของเราดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ